ZGS 330ตัวนี้เป็น ปืนอัดลมพลาสติก ZGS 330 เป็นปืนอัดลมของเล่น แบบชักยิงทีละนัดนะครับ เปิดกล่องมาก็ มีเป้า ให้ 1 ใบ เป็นกระสุนโฟม ให้ 3 นัด กระสุนคริสตัลบอล 1 ถุง และกระสุนยาง 1 แถวนะครับ คริสตัลบอลกับกระสุนยางเป็นไซส์ขนาด 6 มิล ซึ่งแสดงว่าปืนรุ่นนี้สามารถใช้กระสุนพลาสติกขนาด 6 มิลแทนได้ หรือกระสุนบีบีกัน เซรามิก เม็ดขนาด 6 มิลใช้แทนได้นะครับ จากตัวปืนก็ตามรูปเป็นพลาสติกนะครับ งานละเอียดสวยนะครับ น้ำหนักเบา เป็นแบบชักยิงทีละนัด อันนี้กำตัวปืนให้ดูสัดส่วนนะครับ เป็นปืนกระบอกใหญ่ เต็มมือนะครับ เป็นปืนของเล่นพลาสติก นะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 2 กรัม 200 กรัม หรือว่าประมาณ 2 ขีด แบบชักยิงทีละนัด ถ้าสำหรับเด็กเล็กก็ใช้กระสุนโฟมนะครับ เป็นกระสุนสำหรับจุ๊บติดกระจก ขึ้นลำเสร็จปุ๊บแล้วก็ยัดกระสุนโฟมเข้าที่ปืน แล้วก็เหนี่ยวไกยิงครับ การขึ้นสไลด์ปืนนะครับ เอามือจับปืนให้มั่นแล้วก็ดึงสไลด์เข้าหาตัว แล้วก็ปล่อยดีดกลับนะครับ แล้วก็กระสุนโฟมใส่ที่ปากกระบอกปืนแล้วก็กดเหนี่ยวไกยิง นะครับ สำหรับ การ ปืนรุ่นนี้นะครับแมกกาซีน ถอดไม่ได้นะครับ ช่องใส่กระสุนที่จะใส่กระสุนเจลหรือว่ากระสุนยางกระสุนเซรามิกกระสุนพลาสติกแล้วแต่คือ จับสไลด์ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเปิดช่องสำหรับใส่ลูกไว้ให้นะครับ จับเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยกระสุน เม็ดพลาสติกนะครับ กระสุนเม็ดพลาสติกสามารถใส่เข้าไปใน ช่องตัวนี้ได้ประมาณ8นัดนะครับ แล้วเราก็เลื่อนปิด นะครับ ดึงสไลด์ เหนี่ยวไกยิงครับ แรงดีดก็ปานกลางนะครับเดี๋ยวไป ทดสอบ ลองยิงดูนะครับ ZGS 330 เป็นแบบ สไลด์ ยิงชักยิงทีละนัด ระยะเป้า ที่4เมตร ระยะยิง4เมตรทะลุกระดาษลังครับ จะสังเกตดูเวลาขึ้นลำเนี่ยให้กระดกปืน ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ดึงสไลด์ เนื่องจากว่าการที่เรากระดกปืนเนี่ยกระสุนจะไหลลงมาที่ ช่องปืนนะครับ แล้วก็จะทำให้ลูกเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็สามารถกดยิงได้ แต่ถ้าเราคว่ำปืนลงนะครับ ถ้าสังเกตดูเราคว่ำปืนลง กระสุนมันจะไม่เข้าไปที่ร่องนี้ ถ้าเข้าไปที่ร่องนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกโหลดไปสำหรับ เตรียมยิง